Mari-P Channel ลิขิตรักเหนือมังกรตอนที่หก จูบแบบพระเอกซีรีส์ด้านหมินมิน แต่ท่านลิวเขาโผล่ออกมาจากกระจก เป็นผู้ใดกัน แม้ข้าจะตกใจ แต่ชายที่เพิ่งมาถึงตกใจมากกว่าชายผู้นั้นมองข้าตาโตก็จะเดินพุ่งตรงมาหาข้า นี่นี่มันที่ใด องค์หญิงเราต้อง ยังไม่ทันที่ชายผู้นั้นจะเข้ามาถึงตัวข้าท่านลิวก็ยกเท้าขึ้นมาเหนือน้ำเพื่อกันผู้ชายคนนั้นเอาไว้ไม่ให้เข้ามาถึงตัวข้า แกไปยายนี่อยู่ในความดูแลของฉันออกไปได้แล้วฉันจะอาบน้ำกระจกหรือกระเป๋าวิเศษโดเรมอนเนี่ยมีอะไรออกมาไม่จบสิ้นเลยออกไปได้แล้วฉันจะอาบน้ำมินมินถูตัวต่อได้แล้ว เหตุใดทำไมพระองค์ถึงทำเป็นไม่รู้จักหม่อมฉันหม่อมฉันเป็นคู่หมายพระองค์แถมยังมาอยู่ในที่ลับตากับชายอื่นสองต่อสอง ชายคนนั้นพูดเหมือนรู้จักข้า เออแต่ข้ารู้จักเขาไหมนะ หนูจำไม่ได้ท่านรู้จักหนูไหมความทรงจำของหนูมันแหว่งว้าวเพิ่งจะจำได้ว่าเป็นองค์หญิงไม่กี่วันมานี้แต่เรื่องคู่ครองยังไม่แน่ใจหนูเป็นภรรยาของท่านเช่นนั้นหรือ ข้าถามชายที่พูดเสียงดังไม่หยุด จำไม่ได้อย่างนั้นเหรอข้าเป็นสามีท่านเรารักกัน คำตอบของเขาทำให้ข้าตกใจถึงขั้นขีดสุดจนต้องหยุดที่จะแตะต้องตัวท่านลิวแล้วขยับถอยห่างออกไปไกล แต่แต่หนูไม่รู้สึกว่าชอบท่านแม้แต่น้อย เป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ ตอแหลน่ะสิมันก็บอกอยู่ว่าเป็นคู่หมายยังไม่ได้มั่นยังไม่ได้แต่งงานด้วยซ้ำออกไปได้หรือยังฉันจะอาบน้ำ นอกจากพี่ชายท่านนั้นจะไม่ยอมหยุดแล้วเขาก็ยังเดินเข้ามาหาเราเรื่อยๆแต่พอท่านริวจะเอาตัวมาบังข้าเอาไว้ ฝ่ามือใหญ่ของผู้มาเยือนก็ตรงเข้ามาเพื่อจะมาถึงตัวข้า ทำไมกันพวกเขากำลังต่อสู้กันอย่างนั้นเหรอ แต่ผู้ชายคนนี้ดูร่างกายกำยำ เหมือนคนที่ผ่านการฝึกฝนร่างกายมาอย่างดีแม้แต่ร่างกายของท่านริวจะมีมัดกล้ามแต่เพราะว่ามาดคุณชายแบบนี้หากต่อสู้อาจจะเสียเปรียบและแล้วสิ่งที่ข้าคิดมันก็เป็นจริงมันเริ่มมีการต่อสู้คนที่แช่ตัวอยู่ในน้ำลุกพรวดพราดขึ้นมาพร้อมกับแบมือขอบางสิ่งบางอย่างจากข้า ชุดคลุมอะอะ ข้ารีบยื่นชุดคลุมอาบน้ำให้ท่านลิวเพียงแค่เขาสวมท่านลิวก็ฟัดกับแขกผู้มาเยือนนัวเนียแต่ทักษะในการต่อสู้ระยะประชิดเออท่านริวดูแย่มากไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ต้องแย่แน่ๆเลย ข้ากระโดดลงน้ำเพื่อที่จะไปห้ามสองคนนั้นแต่มันดันเป็นจังหวะเดียวกับที่พี่ชายคนนั้นกำลังง้างมือที่จะตบท่านริวพอดีการที่ข้าเอาตัวเข้ามาแทรกนั้นมันทำให้ฝ่ามือใหญ่ตบโดนที่ใบหน้าของข้าเข้าอย่างจัง เอ้ยความปวดแปลบที่กกหูมันทำให้ข้ารู้สึกว่าใบหน้าของข้านั้นสั่นสะท้าน เอ้ยเจ็บนะเจ็บจนรู้สึกหูอื้อตาลายเลย แขนใหญ่ของใครบางคนเข้ามารับร่างของข้าเอาไว้ แววตาที่มองข้าอย่างไร้อารมณ์มาตลอด ทำไมตอนนี้มันถึงได้มีความเป็นห่วงเป็นใยแฝงอยู่ในดวงตานะ หม่อมฉันสมควรตาย หม่อมฉันสมควรตาย งั้นมึงก็ไปตายซะส่วนกูนั้นจะพายายนี่ไปหาหมอตบมาได้เลือดออกหูเลย ถ้ายายนี่หูหนวกขึ้นมาพ่อจะเป่ากระบาลให้ มินมินได้ยินที่ฉันพูดอยู่ไหม ท่านริวถามข้าอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้ในหูมันอื้อไปหมดแล้ว โอ้ยหูข้าอื้ออึงไปหมด โธ่วันหลังอย่าเอาตัวมาปกป้องใคร ไม่ต้องปกป้องฉัน ไอแอล มึงเอาไอเวรในห้องน้ำไปพ้นพ้นหน้ากูที ท่านริวพูดสิ่งใดหูข้าอื้ออึงไปหมด ได้ยินเหมือนมันจะอู้อี้ รู้เพียงแค่ว่าคุยกับพี่แอลเท่านั้น อะไรครับ รอบข้าเหรอ แล้วใครครับ เข้าไปในห้องน้ำได้ยังไงอะแล้วนี่คุณหมินหมิน เฮ้อถามเยอะจัง ตัวประหลาดออกมาจากกระจก มึงเอาไปไว้บ้านสินสินให้พวกหัวโบราณไปอยู่ด้วยกัน ตอนนี้กูจะเอาหมินหมินไปหาพิงพิง ตบซะเลือดออกขนาดนี้ ดันเอาตัวเข้ามาบังกูตัวเท่าลูกหมา ท่านริวอุ้มข้าเดินมาที่บ้านของหมอหญิง ที่นี่เปิดไฟสว่างแบบนี้ตลอดเลยไหมนะ ด้านริว ทำไมถึงเอาตัวมาปกป้องผม ตัวเธอนิดเดียวโดนไปแบบนี้ต้องเจ็บมากแน่ๆ ผมมองพิงพิงที่กำลังตรวจหูให้หมินหมิน ผมไม่รู้ว่าไอ้งั่งที่มันออกมาจากกระจกนั่นเป็นใคร แต่ที่ผมรู้คือมันอ้างตัวเป็นคู่หมาย งั้นเหรอ แค่พ่อแม่อยากให้แต่งงานกันนี่มันสมัยไหนแล้ว เฮียริว แก้วหูมีแผลนะ อาจจะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดนิดนึงอ่ะ ใครทำน้องอ่ะรุนแรงจังเลย แล้วนี่เฮียไม่ใส่เสื้อผ้าเหรอจำจี้กันหรือไง ใช่ที่ไหนอ่ะ เฮียอาบน้ำแล้วก็มีไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้โผล่ออกมาจากกระจก ตอนที่สู้กันยายนี่เอาตัวมาบังเฮียไว้เลยโดนตบเข้าบ้องหูเลย เอากลับบ้านได้หรือยังอ่ะ ผมถามถึงคนที่ดูเหมือนจะดีขึ้นบ้างแล้ว ให้ยาแก้ปวดแล้วก็ยาแก้อักเสบไปกินก่อน ไม่ดีขึ้นก็อุ้มมาใหม่ ว่าแต่จ้ำจี้กันหรือยังอะ จ้ำจี้อะไร เห็นผมเป็นคนยังไง กับใครก็ได้อย่างนั้นเหรอ ไม่ ยังอีกเหรอผู้ชายปะเนี่ย ไม่เสือกค่ะน้องสาว เอายามาเฮียจะกลับบ้านไปใส่เสื้อผ้าแล้ว เมื่อได้ยาจากน้องสาวผมก็อุ้มหมินหมินกลับบ้าน แต่พออุ้มมาถึงหน้าบ้านก็เจอไอ้บ้าที่โผล่ออกมาจากกระจกนั่งคุกเข่าอยู่หน้าบ้านของผม แม้คนของผมจะถือปืนจ่อมันไว้มันก็ไม่ได้กลัวเกรงอะไรเลย ช่างเป็นคนที่โง่จริงๆ ท่านลิวคะมันอัดคนของเราน่วมไปเยอะแล้วนะครับ แถมยังบอกจะคุกเข่าอยู่ตรงนี้จนกว่าองค์หญิงจะให้อภัยโคตรดื้อเลยครับ คนที่นั่งคุกเข่ามองหญิงที่อยู่ในอ้อมกอดของผมตาละห้อย แต่ผมไม่สนใจหรอก ผมอุ้มหมินหมินผ่านมันไปเลย อองค์หญิง หม่อมฉันขอประทานอภัย แต่หม่อมฉันได้รับคำสั่งจากฝ่าบาทและพระสนม ท่านแม่ของพระองค์ ว่าหากได้เจอให้เสกสมรสและดูแลพระองค์จนวันตาย คำพูดที่ทำให้หมินหมินมองหน้าผม เออละมองทำไมเชื่อคำพูดมันหรือไง งี่เง่าจังเลย หนูขอคุยกับพี่ชายท่านนี้ได้หรือไม่ หนูอยากถามเรื่องพ่อแม่ของหนู ผมวางเธอลง เออ ดี อยากอยู่กับมันก็เชิญตามสบาย ผมไม่เอาด้วย ผมเดินเข้าไปในบ้านโดยทิ้งหมินหมินเอาไว้ เออ อยากจะคุยกันก็คุยกันตามสบาย ท่านหลิวเจ้าขาผัวของหมินหมินค่ะ เหมยที่เดินเข้ามาบอกถึงสถานะที่ยังไม่ได้เป็นสักหน่อย เออ รู้แล้วมีอะไรอีกมะ ไม่มีการมีงานทำหรือไง ผมตะคอกใส่เหมยเสียงดัง อะไรกัน เราอุตส่าห์เป็นห่วง แต่นี่มาพ่อรักกับไอเวที่มันตบเธอเอง ช่างเถอะแล้ว ผมก้าวขึ้นบันไดไม่ทันจะถึงก้าวที่สามผมก็ต้องรีบเดินกลับไปอุ้มหมินหมินกลับเข้าบ้าน ให้คุยแค่นี้คุยอะไรเยอะแยะ ไอแอล กูบอกให้มึงทำอะไร ถ้ามันยังอยู่ตรงนี้มึงโดนกูแน่แน่ ผมมองคนที่ผมอุ้มอยู่อย่างไม่พอใจ กล้าดียังไงมาบอกให้ผมปล่อย แล้วไปสนใจคนอื่น แล้วไอ้หน้าตาที่ดูเหมือนว่าจะร้องไห้ที่มันคืออะไรอะ ไม่ต้องมาสำนึกผิด ผมอุ้มเธอขึ้นมาถึงห้องของผม ไว้ที่ห้องเธอไว้ใจไม่ได้ ท่านริว ท่านพ่อของหนูตายแล้ว มันงี่เง่าจริงๆ มันแย่ตรงที่หนูนั้น จำหน้าพ่อไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่ทำไมหนูถึงเจ็บปวดหัวใจ เหมือนไม่มีที่ให้ไปได้อีกแล้ว แล้วน้ำใสๆก็ไหลออกมาจากตาของเด็กน้อย นี่คงจะเป็นครั้งแรก ที่ผมเห็นว่าเธอน่ารักเหลือเกิน <laughs> ร้องไห้อย่างนั้นเหรอ อยู่ที่นี่ ผมลูบสันจมูก แต่วันนี้เธอกลับไม่งับนิ้วของผมอย่างทุกครั้ง แต่เธอกลับผลักผมออก ไม่เอาอะท่านเหลียวชอบแกล้งหนูนี่ ก็เธอน่าแกล้งอะ อดีตจำไม่ได้ก็ไม่ต้องจำ จะเสียใจมันก็อีกเรื่อง ฉันเนี่ยอิจฉาเลยนะ ฉันอยากจำไม่ได้บ้าง ฉันมีความทุกข์จากความทรงจำที่ยากจะลืม แต่ก็นะ มันไม่ยอมลืมสักที หนูจำไม่ได้ แต่ทำไมหนูถึงเสียใจนะ เสียใจ หนูจำใบหน้าของผู้เป็นแม่ได้ ความรู้สึกรักก็ชัดเจน มันเหมือนว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่เหลือใครอีกแล้ว เด็กหญิงร้องไห้จะทรุดตัวลงไปกับพื้น ความเสียใจของเธอมันส่งมาถึงผมด้วย ผมเลยอุ้มช้อนองค์หญิงน้อยๆไปไว้ที่เตียง อยากร้องไห้ก็ร้องในห้องนี้ อย่าไปไหน ฉันต้องไปอาบน้ำใหม่ ฟองสบู่ที่แห้งติดตัวมันคันจะแย่อยู่แล้ว หนูไม่ต้องไปอาบน้ำ ใช่ไหมคะ อ๋อ มีคำว่าคะ พฤติกรรมเลียนแบบแบบนั้นเหรอ ตอนนี้ยังไงก็ต้องให้แผลในหูของเธอมันแห้ง จะใช้งานก็คงไม่ดี ผมส่ายหัวให้เธอเป็นการปฏิเสธ นอนร้องไห้ไปแบบนั้นแหละ ผมอาจจะโรคจิตเหมือนไอ้ใดหรือเปล่า เห็นเธอร้องไห้แบบนี้แล้ว เฮ้ย แกล้งไม่ลงเลย หลังจากอาบน้ำเสร็จก็เจอเด็กน้อยถือหนังสือที่ยืมมาจากศาสตราจารย์มาร์คแล้วมองผมด้วยสีหน้าจริงจังอยากให้อ่านอย่างนั้นเหรอ ผมแบมือขอหนังสือจากมือของเธอเธออยากจะรู้อะไรในหนังสือวิธีที่จะกลับไปโลกที่ไม่เหลือใครน่ะเหรอ ท่านริวเอ็นดูหนูกว่าใครหนูก็รู้ท่านริวไม่อยากให้หนูคุยกับผู้ชายคนนั้นอ่านเรื่องของบ้านหนูในหนังสือนี้ให้ฟังได้หรือไม่ เสียงที่ยังสะอื้นพยายามจะต่อรองจากผมแค่อ่านให้ฟังทำให้ก็ได้ไม่เห็นต้องต่อรองเลย ผมไม่ได้ชอบเธอถึงขั้นกับต้องเก็บเธอไว้ใกล้ตัวแต่เพราะประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้ผมกลัว ผมกลัวว่าถ้าผมคลาดสายตาของของผมจะถูกแย่งไปผมเป็นคนหวงของมาก จะชอบหรือไม่ชอบผมก็ไม่ให้มันหายไปทั้งนั้น ไปรอที่เตียงสิฉันขอแต่งตัวก่อน เหตุใดต้องไปรอที่เตียงหนูเป็นสตรีขอไปนั่งที่เก้าอี้นุ่มนั้นได้หรือไม่ เธอมีสีหน้าหวาดกลัวผมเฉยเลย ถ้าผมจะทำผมทำไปแล้วอาบน้ำด้วยกันตั้งเดือนหนึ่งแล้วนะผมจะทำผมทำไปนานแล้ว อย่างกับเด็กใครจะไปมีอารมณ์ลง ที่จริงมันก็มีบ่อยๆแต่การที่ผมทำอะไรลงไปแล้วทำให้ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมผมก็จะไม่ทำหนูน่ะเหรอเหมือนเด็กหนูออกจะสาวสวยสะพรั่งขนาดนี้กระจกที่ส่องไม่เคยโกหก หนูงดงามหาชายใดทนทาน คนที่พูดออกมาอ่อยๆเหมือนไม่กล้าที่จะชมตัวเองแต่เต็มไปด้วยความเออหลงตัวเองเช่นกัน ฉันเองก็หล่อเกินที่หญิงใดจะทานทนเหมือนกัน หนูไม่เถียง คำตอบของเธอทำให้ผมเงียบเธอชมว่าผมหล่องั้นเหรอนึกว่าจะตอบว่าท่านลิวช่างน่าทนวันนี้อารมณ์ไหนที่จริงผมเองก็รู้ตัวเองว่าหล่อผมนั่งลงที่โซฟาข้างเธอเพื่อที่จะสำรวจหูของเธอแต่เพียงแค่ผมจับเธอก็เบี่ยงตัวหนีแล้ว เพราะผมถลึงตาใส่เธอเธอถึงได้ยอมนั่งเฉยๆให้ผมสำรวจความเสียหาย เจ็บมากไหมวันหลังอย่าทำแบบนี้ฉันฝึกมาตลอดชีวิตแค่ตบแค่เนี้ยไม่เจ็บเท่าเธอโดนแน่ๆก็ท่านริวเหมือนจะแพ้ชายผู้นั้น ดูถูกจังเลยนะ แต่ฉันไม่เก่งต่อสู้ระยะประชิดจริงๆแล้วก็เลิกทำหน้ากังวลได้แล้ว ไอแอลเอาไอคนที่มันตบเธอไปส่งที่บ้านซินซินเมื่อไหร่ฉันจะปล่อยเธอกลับห้อง คำตอบของผมทำให้เธอยิ้มออกมาตาตาของเธอก็ยังคงเศร้าอยู่ดี ผมมองตากลมโตคู่ตรงหน้าทุกครั้งที่ผมมองเธอ ผมจะเห็นเหม่เมอยู่ในตัวเธอสิ่งเดียวที่ผมเก่งก็คงจำเก่งละมั้ง ผมทำกับเธอเหมือนที่ทำกับน้องสาวที่หายไปแม้จะรู้ว่าเธอนั้นต่าง หนูอาจจะโง่ที่ทำแบบนี้แต่พอรู้ว่าท่านลิวจะต้องเจ็บหนูก็คิดว่าหนูต้องไปห้ามรู้ตัวอีกทีเอ้ยก็โดนตบเลย นับวันภาษายิ่งดีขึ้น ท่านป้าเจียวสอนให้ ดูซีรีส์เกาหลีมันดีมากๆ หัวใจเต้นตึกตักตลอด ยิ่งตอนเขาจูบกัน หัวใจของหนูเต้นรัวอย่างกับออกมาอยู่นอกอก ท่านป้าเจียวเลยบอกว่า นี่แหละมันคืออาการฟินจิกหมอน เธอทำหน้าฟินแบบสุดๆของเธอให้ผมดู ดูคนอื่นทำกันมันมีความสุขหรือไง ผมก้มลงไปจุ๊บที่ปากของเธอเบาๆ แต่แค่นิดเดียวคนที่โดนก็นิ่งไปเหมือนโดนเตะปัก ผมเลยต้องถามความรู้สึกของคนที่โดน ว่าไง เหมือนในซีรีส์หรือเปล่า หรือต้องอีกที ผมยิ้มให้เธออย่างผู้ชนะ แต่หูของเธอกลับมีเลือดซิบออกมา หน้าแดงฝ่าจนกินพื้นที่สีขาว เออไรอะแค่แกล้งเองนะ ถึงกับช็อกตายไปเลยเหรอ โปรดติดตามตอนต่อไป เอ้ยแกล้งแบบนี้ไม่ดีต่อใจเลยท่านริว ท่านริวทำแบบนี้น้องจะช็อกก็ไม่แปลก เฮ้ย ไหนบอกไม่ชอบเขาไง ไหนแค่อยากจะเก็บเขาไว้ไง ทำไมไปจุ๊บเขาซะแล้วล่ะ เฮ้ย ปากแข็งปากแข็ง คุณผู้ฟังคิดว่ายังไงบ้างคะ เม้นบอกแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ